และนี่คือหนึ่งในงานไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ และปีนี้เรียกว่าผมเป็นตัวแทนทีมชาติไทยก็ว่าได้ฮะ ถือแก้วคนละใบนะครับเดินหยิบแก้ว อยากจะกินขวดไหน อยากจะดื่มเท่าไหร่ เต็มที่ฮะ เชื่อไหมครับว่างานนี้ข้างในเนี่ยมีไวน์กว่าแสนขวด โอ้โห ใหญ่มากจริงๆ จบจากงานนี้ไม่พอครับ เรายังถูกเชิญลงไปที่บอร์โด ต้องเดินทางไปกลับเนี่ยกว่า 1,000 กิโล เพื่อเจ้าลูกผลไม้เล็กๆ ที่เรียกว่าองุ่น และเจ้าองุ่นเนี่ยเราก็เอามาทำน้ำที่เรียกว่าไวน์และตอนนี้นะครับเรามาอยู่แบบคลังไวน์ใต้ดิน เรียกว่าคลังแสงของ rare แล้วกัน
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่แดนเนรมิตนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมเดินทางไปฝรั่งเศสล่าสุดนะครับ จริงๆต้องบอกว่าถ้าใครติดตามอยู่นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบผมเดินทางเยอะนะ ตั้งแต่ญี่ปุ่นเสร็จกลับมาไปฮ่องกง เสร็จกลับมาไปฝรั่งเศสต่อนะครับ เรียกว่า 3 สัปดาห์ 3 ประเทศ คลิปนี้ที่ไปฝรั่งเศสนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทริปที่จองไว้สักพักหนึ่งละเพราะว่ามันมีงานงานหนึ่งที่รู้สึกว่าต้องไป แล้วปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครจำกันได้นะ ผมไปที่สเปนมาก็คือเป็นงานซาลอนกูเม่ก็คือเป็นงานที่รวมทั้งอาหาร รวมทั้งเครื่องดื่ม รวมทั้งไวน์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยดู list นะครับว่าประเทศต่างๆ ที่จะจัดงานประมาณเนี่ยมีที่ไหนบ้าง งานนี้ก็คือโผล่มาเป็นงานแรกของปี ชื่องานว่า Wine Paris การเดินทางไปยุโรปเนี่ยหลาย ๆ ครั้งถ้าสมมติว่าเราเดินทางโดย direct flight นะครับหรือว่า flight บินตรงเนี่ยมันก็จะทำให้เราเหนื่อยน้อยลง ซึ่งทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่ผมเดินทางโดยการบินไทยนะครับจริงๆต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยที่ไปอย่างที่บอกนะคือไปเพื่อที่จะไปดูงานนี้เลยที่เขาว่ากันว่าเป็นงานไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศที่ว่ากันว่าไวน์ดีที่สุดก็เลยต้องไปดูสักครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยงานมันเป็นยังไง
งานนี้คืองาน Wine Paris หรือว่า Vin Expo Paris นะครับ ซึ่งเป็นงานไวน์ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของโลก และแขกที่มาร่วมงานมีมากกว่า 150 ประเทศทั่วโลก ซึ่งผมถือว่าอาจเรียกว่าเป็นตัวแทนคนไทยหนึ่งคนก็ได้ครับ ที่ได้รับเชิญมางานนี้ ก่อนที่จะไปดูความยิ่งใหญ่อลังการของงานนี้นะครับ บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้นะครับ ไม่ได้ส่งเสริมการขาย ไม่ได้ส่งเสริมให้เยาวชนมาดื่มแอลกอฮอล์อะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่างดดราม่าแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับ มาเองล้วนๆ อย่างหนึ่งคืออยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้เห็นว่าตอนนี้โลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว รวมถึงเราอาจจะนำไปปรับใช้ที่บ้านเราก็ได้นะครับ โดยเฉพาะหลายๆคนนะครับ ช่วงหลังก็พูดถึงเรื่องของสุราเสรี ไวน์พื้นบ้านหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่จะทำให้ส่งเสริมเศรษฐกิจบ้านเรา แล้วก็เอาโน้ตฮาวต่างๆ กลับไปพัฒนาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่ากับงานนี้ wine paris และนี่นะครับ บัตรของเราก็ได้มาเรียบร้อยครับ ตัวแทนประเทศไทย Daniel Blessing และเราก็มาเริ่มกันนะครับที่ฮอล3คือต้องบอกว่าไวน์ของฝรั่งเศสเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับ และฮอลนี้ก็จะเป็นเขตของแชมเปญอัลซาสแล้วก็หลาย ๆ เขต
ฝรั่งเศสเนี่ยแน่นอนเป็นประเทศหลักอยู่แล้วเป็นประเทศ host เขาก็จะแบ่งเลยว่าเมืองนี้แคว้นนี้อยู่ฮอนี้ แคว้นแชมเปญอยู่อีกฮอหนึ่งรวมถึงบางฮอก็จะเป็นฮอที่เป็นไวน์ต่างประเทศเลย เช่น ประเทศหลักๆ ก็จะมีอิตาลีก็จะเป็นทั้งฮอเป็นไวน์อิตาลีทั้งฮอเป็นแชมเปญโหใหญ่ใหญ่มาก ซึ่งผมก็พยายามหานะว่าเฮ้ยมีไวน์ไทยบ้านเราไปไหมไม่มีเสียดาย
เดินเข้ามา winery แรกนะครับ ก็มีไวน์ให้ชิมเนี่ยประมาณสัก 40 ตัวนะครับ ซึ่งนักชิมไวน์แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีโน้ตแต่ละตัวว่าสกอร์อะไรเป็นเท่าไหร่ เจ้าแรกก็ 40 ขวดแล้ว
คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นงานที่แน่นอนหลายคนคงจะรู้อยู่แล้วเรามีความสนใจเรื่องของไวน์เรื่องของอะไรก็ตาม ซึ่งจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบโอ้สิ่งที่มอมเมาหรืออะไรก็ตามนะ แต่อยากจะให้มองอีกมุมนึงคือเป็นมุมที่ เราไปเจอสิ่งใหม่ๆ แล้วเราก็มาแชร์ เราก็มี Product ดีๆเยอะแยะมากมาย คือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบต้องมอมเมาเยาวชนอย่างเดียวอะกฎหมายแต่ละประเทศมันก็มีกฎหมายอยู่แล้ว แต่เราอยากมองในมุมของเศรษฐกิจ คือเวลาเราไปเห็นเรารู้สึกว่าโอ้โหแคว้นหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งสามารถมีผลผลิตที่ออกมาเป็น product ระดับโลกได้ และเขาก็เห็นค่าและเขาก็ส่งเสริมในการขายอ่ะไม่ได้ต้องเป็นแบบแบรนด์ใหญ่ หรือแบบเป็นแบรนด์ดังอะไรก็ตามนะ แต่ทุกคนเหมือนแบบมี product ที่ดี เขาได้ผลิตในสิ่งที่สวนหลังบ้านเขาปลูก แล้วส่วนใหญ่คนที่มาออกงานนี้ก็คือจะเป็นเจ้าของไร่เองนะ เป็น winemaker มาจากโรงงานเองมา present product ของเขาเนี่ยขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเป็นแบบนี้นะ เป็นออร์แกนิก เป็นนู่นเป็นนี่เขาก็จะมีความภาคภูมิใจในผลผลิตของเขา
Oh, Grand Cru. This แต่ปลายมันจะมีขมนิดๆ From Alsace.
Yeah, we are based in Alsace, but we have also an estate in Bordeaux, and it comes from this one. It's made with Merlot,
อืม
flowers and fruits.
เป็นเมโล แล้วก็ตัวนี้ 0% แอลกอฮอล์นะครับ
ไม่ได้อยากมองว่ามันเป็นเรื่องของการมอมเมานะ เพราะว่าจริงๆ เวลาที่เขาชิมเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกอะไร ไม่อยากใช้คำว่ากระโถนนะถังละกัน ตั้งไว้เลยอ่ะอย่างแรกเวลาดูไวน์เราก็แบบดูสีก่อน สีสวยโอเค ดมกลิ่นปึ๊บดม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 เสร็จปุ๊บเราก็เอาเข้าปากกลัวกลัวกลัวบางคนกิน บางคนกลืน บางคนไม่กลืนด้วยซ้ำบ้วนทิ้งบ้วนทิ้ง ที่ต้องบอกว่าบ้วนทิ้งเพราะอะไร เพราะว่าลองคิดดูดิบูธน่ะมีประมาณ 3-4 พันบูธแล้วแต่ละบูธอ่ะมีไวน์ประมาณไม่ต่ำกว่า 10 ฉลากคิดเล่นๆนะแสดงว่าอย่างต่ำๆเนี่ยมีไวน์อยู่ประมาณ 3-4 หมื่นขวดที่ไม่ซ้ำกันนะคือไม่ไหวหรอกไม่มีใครไหว
นี่นะและโซนตรงนี้นะครับ คือเขาจะวางขวดไว้หมดเลยนะ ตรงนี้เป็นโซนของไวน์สเปน ซื้อแก้วคนละใบนะครับ เดินไปหยิบแก้ว อยากจะกินขวดไหน อยากจะดื่มเท่าไหร่ เต็มที่ฮะ โอ้
ซึ่งพอเราแบบเดินเดินเดินไปนะเชื่อไหมว่าภาพแรกที่ออกมาเลยนะ ไม่มีทางเดินหมดภายใน 1 วัน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยวันแรกน่าจะประมาณแค่2ฮอจากมีทั้งหมด7ฮอนะพูดตามตรงนะก็แป้แล้วอะ
เรายังอยู่ที่ฮอลแรกกันอยู่นะ ผ่านมา 3 แคว้น ตอนนี้มาถึงแคว้นแชมเปญนะครับ นี่คือเราเดินมาเลยครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยนะ คือถ้านึกภาพนะ คือ1ฮอลเนี่ย คือประมาณชาเลนเจอร์บ้านเราอะแต่วันนี้ต้องลุยทั้งหมดมี 7 ฮอล
งานมี 3 วัน 12 13 14 13 มีนัดคุยงานข้างนอก ก็เลยต้องกลับมาอีกทีหนึ่งก็เป็นวันที่ 14 วันวาเลนไทน์เลยตื่นมาเนี่ยรู้เลยว่าอย่างแรกต้องกินข้าวเช้าให้อิ่ม
วันนี้ต้องมาตามเก็บอีกนะครับ วันแรกเนี่ยเอาจริงๆบอกเลยว่าผ่านไปไม่ถึงครึ่งงาน วันนี้เป็นวันสุดท้ายคือวันที่ 14 ก็เลยขอมาเก็บบูธที่เหลือเอาเท่าที่ได้นะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างกับงานวันนี้นะครับ ไปลุยกันต่ออีกหนึ่งวัน มาอีกหนึ่งฮอนะครับฮอนี้คือวันแรกเนี่ยมาไม่ทันนะครับ งานปิดก่อน แล้วก็เริ่มจะดื่มไม่ค่อยไหวนะครับ วันนี้มีนัดกับฝั่งของอิตาลี เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าไวน์ฝั่งอิตาลีนะครับที่มาจัดงานบนแผ่นดินฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นยังไงโอ้แต่จริงๆนะบอกเลยว่านี่ก็เป็นอีกฮอหนึ่งใหญ่บึ้มๆเลยนะ และเป็นอิตาลีทั้งฮอ Yes Danny yes hi how are you finally meet. Yes และนี่คือไวน์ Mr. Bio นะครับ ของอิตาลี นี่เรามาเจอกันอีกงานหนึ่งคราวที่แล้วก็เจองานที่ฝั่งของอิตาลีในปีที่แล้ว Salute
วันสุดท้ายเนี่ยมันมีจุดพีคก็คืองานอ่ะเขาจบแค่5 โมงผมก็นึกว่าจบเท่ากันทุกวันจบทุ่มหนึ่งอ้าวไม่ใช่วันสุดท้ายคือ5 โมงประมาณสักบ่าย 3เนี่ยเขาเริ่มเก็บบูธกันละบางบูธก็คือหายกันละบางบูธเชื่อไหม ไวน์ตัวแพงๆ ตัวดังๆ ที่เรารู้จักเนี่ยตั้งกันเกลื่อนเลยนะ ก็คือเอาง่ายๆว่าทิ้งอ่ะคือไปแล้วเก็บกระเป๋ากลับประเทศ ไม่พอบางบูธเข้าใจเลยว่าไม่อยากเก็บของกลับฝากไปกินด้วยครับฝากไปกินด้วยครับ ให้มาเต็มเลย คือพอเขาเห็นว่าเราแบบ appreciate อะเราเห็นคุณค่าของผลผลิตเขาเขาก็อยากเอากลับให้เราไปชิมให้เราได้ไปนู่นไปนี่นะ ตั้งไว้เลยนะไวน์พวกเนี้ยบ้านเราขายกันขวดหนึ่ง4-5 พันนะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบบเห็นชัดๆเลยว่าแบบโอ้โหดูดิคนจากทั่วโลกอ่ะเห็นไหม เนี่ยคนจากทั่วโลกก็คือมากันเต็มไปหมดแล้วทุกคนก็แบบ enjoy แล้วก็สามารถทำธุรกิจของตัวเองได้แบบถูกกฎหมาย อยากจะสื่อสารนะสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะครับ งานดีๆแบบนี้มันไม่ได้เป็นงานมอมเมาไม่ได้เป็นงานที่แบบไม่ดีอะไรแต่ให้มองถึงว่ามันจะกระจายรายได้แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับให้กับครอบครัวให้กับชุมชนให้กับทุกคนนะไม่ได้แบบโตแค่คนเดียวอะแต่โตพร้อมๆกันโตมากโตน้อยมันก็แล้วแต่ธุรกิจของแต่ละคนนะครับอยากจะบอกว่าเจอกันใหม่ไม่ใช่แค่งานนี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยสรุปแล้วดีลกับ winery เรียบร้อยเดี๋ยวต้องไปบุกที่ château ที่บอกโดนะครับ
ก็เนี่ยได้เจอ winery ดีๆ รวมถึงได้เจอที่ฝรั่งเศสเรียก château นะ ก็คือเหมือนเป็นแบบเป็นไร่ไวน์ใหญ่อยู่ที่บอกโด คือบอกโดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณทางใต้ของฝรั่งเศสไปประมาณสัก 400-500 กิโล ในที่สุดก็เจอแบบเจ้าของไร่ แล้วก็เจอแบบคนที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยใช่ละทริปเนี้ยเรามาหาสิ่งนี้ก็เป็นการคุยกันแบบในงานนะเวลาที่เราไปงานเอ็กซ์โปไปอะไรมาก็เป็นการคุยธุรกิจกันเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดงานเนี่ยถึงวันที่ 14 ใช่ป่ะ 15 เนี่ยเขาก็จะต้องกลับไปที่บอกโด เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของไวน์ในโลกแล้วกัน เราก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นโอกาสที่ดีตีตั๋วจากปารีสไปบอกโด พอเราขับรถเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นแบบไร่องุ่นน่ะสุดลูกหูลูกตาคือแบบหูมันสุดยอดจริงๆนะมันอลังการจริงๆนี่คือบอกโดนี่คือเมืองแห่งไวน์
เราอยู่กันที่บอกโด เมืองที่ต้องบอกว่าเป็นสวรรค์ของคนรักไวน์นะครับ เอาง่ายๆคือฝรั่งเศสก็เป็นเมืองไวน์อยู่แล้ว บอกโดถือว่าเป็นเมืองที่ผลิตไวน์มากที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกเช่นกัน ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองนี้นะครับ 2 วัน 1 คืน เดี๋ยวไปดูกันว่าบอกโดเป็นยังไง
หลายๆคนที่อาจจะเคยได้ยินชื่อบางชื่อจริงๆต้องเรียกว่าอาจจะเป็นเขตหรือเป็นแม้แต่หมู่บ้านนะมันเล็กมากๆนะแต่เขาก็แบ่งเขตกันแบบชัดเจนมากอะบางเขตคืออยู่แค่ข้ามถนนกันนะมีแค่ถนนขั้นกลางฝั่งเนี้ยเป็นที่ดินที่แบบแพงมากๆเช่นสมมติเป็นเขาเรียกว่ามากูแต่มีถนนข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งคือไม่ใช่ผมว่าเฮ้ยมันแค่เดินถึงกันน่ะถ้าไวน์ที่ผลิตฝั่งนี้ของถนนสามารถใช้ชื่อนี้ได้แล้วก็เป็นไวน์ที่มีราคาสูงแต่แค่เถิบมาอีกแบบ10 เมตรไม่สามารถใช้ชื่อแผ่นดินนี้ได้ใช่เหรอมันแบ่งเขตกันอย่างนี้จริงๆนะ
Under the river when we got floatings.
นี่นะฮะตรงนี้ต้องอธิบายนิดนึงนะฝั่งนี้นะครับของถนนนะเขาเรียกกันว่ามาโก เอาง่ายๆฝั่งนี้คือที่ดินแพงและผลิตดาวายได้น้อยมาก แต่แค่ข้ามฝั่งถนนนะ ฝั่งนั้นนะ เนี่ยแค่อยู่ตรงนี้ดินคนละแบบที่ดินคนละราคา และผลผลิตขององุ่นคนละเรื่องกันเลย เฮ้ย มันคืออะไรที่แปลกมากนะ แค่เดินห่างกันไม่กี่เมตร นี่คือความพิเศษของไวน์ที่บอร์โด ในร้านนี้นะฮะ บอกเลยว่าข้างในคลังแสงชัดๆ เอ้ย และตอนนี้นะครับเรามาอยู่แบบคลังไวน์ใต้ดิน คือข้างบนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคลังแสงแล้วนะ แต่ข้างล่างเนี่ยเรียกว่าคลังแสงของ rare แล้วกัน แล้ววันนี้ผมจะมาหาไวน์ปีเกิดนะผมเป็นคนเก็บทุกอย่างที่เป็นปีเกิด ผมเก็บนาฬิกาปีเกิด ผมเก็บไวน์ปีเกิด คืออยากรู้ว่าเวลาที่เราอย่าเรียกว่าแก่ไปด้วยกันนะฮะ เรียกว่าโตไปด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงกับรสชาติ แล้วก็จะบอกว่าสมรรถภาพไม่ใช่สมรรถนะนะครับ อย่างเช่นนาฬิกาเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยนาฬิกาอายุ 40 ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันเดินดีอยู่ไหมไวน์ก็เช่นกันคือบางคนบอกว่ายิ่งโตก็ยิ่งดี ยิ่งแก่ก็ยิ่งอร่อย นี่แล้วผมก็เจอแล้วนะ 83 หมดเลย นี่คือคลังไวน์ปี 83 นะคือเขาแยกเป็นปีเป็นปี
ทริปนี้นะสรุปก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็คือตั้งใจไปงาน Wine Expo ที่ปารีสไปไปมาก็ไปเจอแบบโอ้ผู้ผลิตที่แบบดีมากๆอ่ะจริงๆเจอหลายเจ้ามากแต่ก็คือมีเจ้าเนี่ยที่แบบในที่สุดทำให้เราเนี่ยเรียกว่าถ่อไปก็ได้จากปารีสนะนั่งรถไปไม่ได้นั่งรถไฟด้วยนะนั่งกันยาวไปเลยก็ไปเจอไร่ไวน์ไปเจอเจ้าของนะแล้วก็เจอครอบครัวเขาซึ่งแบบเขา welcome เราดีมากถ้าสมมติว่า winery หรือว่า château เนี่ยเขาเชิญเราไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะได้นอนใน château นั้นๆนะ château ก็เหมือนปราสาทหนึ่งนะส่วนใหญ่จะได้นอนในนั้นแต่เนื่องจากเราแบบเป็นทริปฉุกเฉินนิดนึงเขาก็มีแขกที่มาจากอเมริกาอยู่แล้วอยู่ใน château เขาก็เลยแนะนำโรงแรมให้ที่อยู่ไม่ไกลจาก château เขาห่างไปประมาณ10 นาทีเป็นเหมือนปราสาทเป็นเหมือน château เหมือนกันซึ่งเอาจริงเชื่อไหมว่าโรงแรมที่ไปเนี่ยคือดีมากเอาตรงก็คือจองผ่าน booking.com เลยอะห้องหนึ่งคือประมาณ200 ยูโรก็ประมาณ 7-8,000 บาทแต่คือเป็นโรงแรมระดับ5ดาวเลยนะคืออย่างที่ยุโรปเนี่ยการที่จะเป็นโรงแรม5ดาวได้ไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเองนะก็คือจะมีตราชัดเจนเลยว่า5ดาวแล้วก็จะมีมาตรฐานกำหนดอะไรต่างๆเนี่ยให้เป็น5ดาวแล้วก็เรื่องของการเสียภาษีเรื่องของ license อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเป็น5ดาวจริงๆซึ่งโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมที่ดีนะสไตล์แบบเขาก็จะเขียนเลยว่าแบบเป็น small luxury hotel
และก่อนที่จะไปถึงห้องพักนะครับ นี่ มุมนี้คือเป็นสวนของโรงแรมนะครับ เป็นเหมือน backyard โอ้โหอากาศคือแบบสุดยอดอะแล้วก็แบบโรงแรมก็ดีมากนะฮะ ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องพักกัน และนี่คือห้องของเรานะครับ ห้องคือแบบน่ารักมากนะฮะ นี่ชอบตรงกระจกที่ใหญ่มาก แต่ที่ชอบมากกว่าคือตรงนี้ ปึ๊บ คือแต่ละห้องนะครับก็จะมี terrace เป็นโรงแรมที่แบบเล็กๆ แต่น่ารักมาก นี่เป็น terrace นั่งจิบไวน์ติดกับไร่ไวน์แบบนี้เลย
เนื่องจากมันเป็นทริปที่เร่งด่วนนิดนึงนะอันนี้ก็แนะนำทุกคนเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าเราจองผ่านไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าจองผ่านออนไลน์อะไรก็ตามเนี่ยให้โทรไป recheck นิดนึงว่า booking เราอะเข้าไปหรือยังผมก็โทรเข้าไปที่โรงแรมว่าแบบผมชื่อนี้ชื่อนี้นะมี booking เข้าแล้วใช่ไหมพอดีเดี๋ยววันนี้จะต้องเข้าพักแล้วเขาก็ถามว่าอยากจะจองสำหรับดินเนอร์ไหมแล้วก็ไหนๆก็อยู่ตรงนั้นแล้วนะมันก็ไม่ต้องออกไปไหนก็เลยจองร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมซึ่งอาหารออกมาดีมากนะเคลิ้มเลยอะแล้วก็แบบ wine list อะไรต่างๆก็ดีก็มี sommelier ก็คือคนแนะนำผู้เชี่ยวชาญด้านไวน์เขาจะมาแนะนำว่านี่ตัวนี้เรื่องราวเป็นแบบนี้ตัวนี้โอ้ได้จากโรเบิร์ตปาร์เกอร์100 point สรุปเราก็โดนเหยื่อการตลาดครับก็เปิดไวน์ไปขวดนั้นน่าจะประมาณ400 ยูโรได้มั้งแต่ก็บอกเลยว่า ดีจริง สุดท้ายนะเราก็เห็นเรื่องราวเห็น story นะของการเอาผลผลิตอะที่มันคือผลไม้นะลูกเล็กๆอะลองคิดดูดิมาเป็นงานใหญ่ระดับโลกเป็นงานที่แบบคนทั่วโลกต้องไปแล้วไปไม่พอผมก็ยังต้องถ่อจากปารีสเนี่ยไปถึงเมืองบอกโดเนี่ยไปกลับเนี่ยเกือบ1,000 กิโลนะเพื่อที่จะไปหาไอ้ผลไม้ลูกเล็กๆเนี่ยที่มันเป็นลูกองุ่นที่เอาไปทำไวน์ลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าในบ้านเราอะเรามีผลผลิตเยอะแยะมากมายที่บอกนะไม่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรก็ตามเอามาเป็นผลผลิตหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่มันเกิดประโยชน์แล้วก็แปรรูปได้ไม่ว่าจะเป็นอะสุราจะเป็นคราฟต์เบียร์เป็นอะไรก็ได้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะผมเชื่อว่าเราก็มีไอเดียว่าแบบเฮ้ยใช่ผลผลิตบ้านเราอะคือจริงๆเรามองของรอบตัวเราแล้วมันสามารถแปรรูปส่งเสริมเป็นธุรกิจส่งเสริมผลิตภัณฑ์ทางเกษตรบ้านเราจริงๆนะผมบอกเลยว่าเมืองไทยเนี่ยเรื่องของเกษตรกรรมเนี่ยถือว่าเป็นอันดับ top ที่สุดประเทศหนึ่งของโลกเลยนะเราอาจจะยังขาดเรื่องของโนว์ฮาวเรื่องของการพัฒนาอะไรต่างๆลองคิดดูไม่ต้องพูดถึงเรื่องไวน์ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสุราก็ได้เอาญี่ปุ่นเนี่ยเมลอนหนึ่งลูกอะเรื่องราวมาตั้งแต่แบบโอ้โหปลูกยังไงดินนี้เป็นดินนี่จนแบบโอ้โหเมลอนลูกหนึ่ง 4-5,000 บาทฝากทุกคนแล้วกันนะคอมเมนต์กันมาเยอะๆว่าผลผลิตที่บ้านของเราเนี่ยอยากจะแปรรูปเป็นอะไรสุราก้าวหน้าก็ได้มีผลไม้อะไรหรือมีผลผลิตหรือมีพืชอะไรที่สามารถทำได้ลองไอเดียกันมาเยอะๆในคอมเมนต์นี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะหวังว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ผมไปเจอมาแล้วก็สามารถแชร์ต่อให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย นะครับไปแล้ว ตาเป็นคนจังหวัดอะไร พัทลุงมีผลไม้อะไร มังคุด เห็นไหมไวน์มังคุดเพิ่นคนจังหวัดอะไร ลพบุรีมีอะไร ไม่
ไวน์ลิง
ไวน์ลิงเลยนะ
ผม
เทพารักษ์
อยู่ฝั่งธน
<laughs> ฝั่งต้น
<laughs>